ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่กับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะสวัสดีพี่รุ่งสุริยาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับท่านผู้ชมด้วย
นี่ เอาว่า ว่าแล้วโชว์เพลงก่อนโชว์เพลงก่อนเพลง
กรุงที่บุรณ
อาธนบุรี <laughs> แน่
อ่าเอ้านึกอยู่กับตลกที่สวยที่สุด
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มต้องเล่นมุกหน่อย
จ้านี่นะมีเพลงประจำเพลงประจำรักจริงอะไรนะ
ครับ รักจริงให้ติงตอง
เอาอ้อ เอาขออนุญาตโชว์เพลงนิดนึงค่ะ
รักจริงให้ติงนาง
อ่ะโชว์นิดนึง
ติงนางนางตังนิ่งช่างเอ้ยพูดจริงๆไม่หลอก
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แต่ว่า นี่
คะ
ดีเจต้นน้ำ
คะ
พอพี่เดินเข้ามา ตอนแรกก็จะกะจะร้องติงนางอยู่แต่ทีนี้ก็มีพี่ๆศิลปินที่นับถือกัน
แล้ว
เดินเข้ามาเขาเขาอุ้ยลุงมาแล้วเขาก็
โอ้
อะไรนะอะไรนะ เสียงนกกรุง
ดอก เอามามาไงเราเราทำงานมาทำงานเอาเร็วๆกำลังดังใน TikTok
ไม่อ่ะร้องที่ตัวตัวเองร้อง
ช่วยน้องหน่อย พี่เต้นนะเสียงดอกคงหัวจงมันริก อะริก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 จอกปิกจอกปิกตัวเล็กเตกเวท
เนี่ยนะ อันนี้คนใต้ไหม
คนใต้เด็กใต้
คนใต้
ดีเจต้นน้ำ
ถึงว่าไง
สาวใต้อารมณ์ด
โอ้สาวีใต
ดี้เจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะเป็นเด็กใต้จ้ะ
โอ้โห จากติงนางก็มาเป็นนกกรงหัวจุกแล้วนะ
โอเค
ครับผมวันนี้ก็มาร่วม
ค่ะ
บวงสรวงนะครับมาร้องเพลงถวายครูนะครับเทพยดาอารักษ์ซึ่งทุกปีนะครับที่ทางบ้านอาจารย์จันประภาแล้วก็อาจารย์สัญญาพรนารายณ์เนี่ยนะครับก็ได้ทำพิธีบวงสรวงนะครับครูบาอาจารย์นะฮะแล้วก็
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเทพยดาอารักษ์ทุกปีเลยก็เชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ครูบาอาจารย์คนในวงการบันเทิง
ค่ะ จ้ะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ
นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะครับมาขอขมากรรมนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์
ค่ะ
รวมทั้งได้มาครอบครูให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วย
จ้ะ ใช่แล
ครับผ้มถ้าไม่ติดภารกิจอะไรมาทุกปี
วนะคะ
วันนี้ไม่ได้มาเช้าเพราะมีภารกิจตอนเช้า
จ้า อ
ครับ
ื
ต้องแวะมา
มค่ะ ค่ะเป็นที่โด่งดังมากๆเลยอยากจะฟังสักท่อนหนึ่งจากรักจริงให้ติงนางซึ่งหนูเปิดเพลงของพี่อยู่เป็นประจำเลย
ติงติงนางนี่
ติงนางนี่แหละ
เพลงแจ้งเกิดเต็มตัว
ใช่ขอโชว์สักนิดหนึ่ง
แต่ เราไปแล้วไงติงนางเมื่อกี้
งั้นเอาเอาอะไรเอาเอาเอาอะไรอีก
เราเราไปแล้วไง เราเอาเราเอาเพลงล่าสุดเราสิ
อะไรคือ
ย่าโมออกศึก
จัดเลยค่ะ
แต่งโดยอาจารย์ศักดิ์แสงเพชร
จัดเลยค่ะขออยากฟังค่ะอยากฟัง
ย่าโม ออกศึก ประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ วีรสตรีไทยชื่อเสียงเกรียงไกรก้องไปทั่วถิ่น
สุดยอดมากๆ
ออกศึกสู้รบปกป้องคุ้มภัยกู้พื้นแผ่นดิน ไม่ยอมสูญสิ้นถิ่นฐานทำกิน กำเนิดเกิดมา
สุดยอด
ที่เหลือไปฟังใน YouTube ละกัน
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเข้าคณะเลยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม <laughs> เอาเข้าคณะเลยโอเค
เดี๋ยวพี่ตั้งคณะสี่จืด
จ่าซีเจิด
เล่นสามวันเพิ่งไปขำ
น่า <laughs> สามอย่างค่ะ
ครับผมฝากไปด้วยนะครับและขอบารมีของครูบาอาจารย์วันนี้นะครับ
ยังไงคะ ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านได้รับบุญแล้วก็ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่รุ่งสุริยานะคะ
ติ่งนางนางตั้งนิ่งช่างเอิงเอ้ยควิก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 ติ่งนางนางตั้ง
ต่างเองจะเองเองเอง ควิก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 เอาควิกควิก
ควิกควิกควิก
ควิกควิก ขอบคุณครับสายฮาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะติดตามช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ได้เลย ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ทั้งเฟซทั้ง TikTok YouTube
โอ้โห
ไปกดติดตามนะ
เฟซ TikTok YouTube จ้ะเดี๋ยวพี่เข้าไป
กดติดตามขอบคุณครับแล้วเจอกันพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเจอเลยนะพี่นะเดี๋ยวเอาไปลง
ครับผม ครับ
YouTube ก่อนเลยไปติดตาม YouTube ก่อนนะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณครับนี่
ติ่งนางนะตะ
ต่าง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
ให้พ่อนั่งเป็นกำลังใจนะฮะ เด็กมันอ่อนอดใจอ่อนไม่ไหว อุตส่าห์แข็งใจยังเพลอไป กับเด็ก ขาวมันนุ่นแถมยังหุ่นถูกสเปค เลยต้องเสียท่าเด็กตัวเล็กๆเนื้ออ่อนๆเด็กมันอ่อนอดใจอ่อนไม่ไหว ต้องทุ่มเข้าไป ไม่นึกเสียดายเงินก้อน อยากได้อะไร หามาให้บางอ่อนตั้งสร้อยทองของผ่อนแล้วค่อยคิดทอนต้นทุน น้ำขึ้นไม่ตักช้านักเดี๋ยวน้ำก็ลงความรักไม่มั่นคง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนเล่นหุ่น มีเด็กมันอ่อนเนื้ออ่อนๆอกอุ่นๆใครจะไม่กล้าลุ้นถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่ปล่อยกำลังอร่อยเลยพ่อเด็กมันอ่อนอดใจอ่อนไม่ไหว ต้องรีบตัดใจ คิดทำอะไร สักหน่อย คืนช้าไปจะต้องเสียใจนะหน้าจอยเมื่อเด็กมาวอนอ้อนบ่อยๆแล้วใครจะปล่อยให้ หลุดมือ แต่งโดยนี่เลยฮะ บรมครูเพลงพ่อดากี้นะครับ ต้อง cover ใหม่นะพ่อนี่เนาะ เพลงนี้เนาะเออ ดนตรีต้องใหม่ด้วยนะพี่ลุง cover กับเบียร์ น้ำขึ้นไม่ตักช้านักเดี๋ยวน้ำก็ลงความรักไม่มั่นคงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนเล่นหุ่น มีเด็กมาอ่อนเนื้ออ่อนๆอกอุ่นๆใครจะไม่กล้าลุกถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่ปล่อย เด็กมันอ่อนอดใจอ่อนไม่ไหว ต้องรีบตัดใจคิดทำอะไร สักหน่อย คืนช้าไปจะต้องเสียใจนะใจ เมื่อเด็กมาวอนอ้อนบ่อยๆแล้วใครจะปล่อยให้ หลุดมือ เด็กมันอ้อน เด็กมันอ้อน ก็ดูตอนพ่อกินข้าวหลามสิ
หมดหมดกระบอกเลยนะ
โอ้ยขอบคุณครับ